สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการวันรับแขกค่ะ วันนี้สิ่งดีๆรอเราอยู่ด้านข้างแล้วนะคะ เพื่อนสาวของดิฉันเองนะคะ โอ้โห ไปทำอะไรมาทำไมสวยขนาดนี้ขอต้อนรับคุณตุ๊กชนกวนันท์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ๊ยเข้ารายการก็ขำอย่างเดียวเลยอ่ะ ไม่ควรจะมาเจอเพื่อนเลยเดี๋ยวฉันพูดไม่ออก
ไม่ได้เจอกันนานเอางี้ดีกว่าคุณผู้ชมสวยขึ้นมากๆ ไปทำอะไรมาบอกมาเดี๋ยวนี้
ขอบคุณมากก็ต้องทำสิ
เอ้ย
แต่ไม่ต้องมาแกล้งชม เพราะดิฉันรู้ว่าคุณรู้ว่าดิฉันเป็นคนที่พังขนาดไหนมาก่อน
พัง
มีหมดทุกปัญหาคุณผู้ชมฝ้าเห็นไหมจริง
จริง ค่ะ พังจริง
แต่ตอนแรกก็ไม่กล้าไม่นึกว่าจะเปิดเผยใช่ป่ะ
ใช่
มีทั้งฝ้าทั้งกระทั้งจุดด่างดำสีผิวไม่สม่ำเสมอเหน่งดำแก้มลอกหน้าไม่เรียบแล้วก็รูขุมขนกว้างไม่ได้พูดตลกนะ
โอ้โห นี่ปัญหาหมดเลยนะเนี่ยที่บอกมาเนี่ยโอ้
เคยเป็นมาหมดให้พี่อ๋อมช่วยพูดก็ยังได้เพราะว่าเวลาเป็นจะโดนพี่อ๋อมดุมาก
โอ้ ใช่
ว่าเธอเป็นนักแสดงเธอปล่อยให้หน้าเป็นอย่างนี้ไม่ได้แล้วก็คือลองใช้มาหมดแล้วแต่จะบอกว่าสิ่งที่ทำให้หน้าเนียนได้อย่างทุกวันนี้อาลิเซ่ตอบโจทย์ที่สุด
อืม อืม
เพราะฉะนั้นนะคะใครมีปัญหาแบบนี้เดี๋ยวเตรียมตัวเลยรวมถึงพี่อ๋อมด้วยควรจะซื้อเพราะโปรวันนี้ดีมากนะคะ
ใช่อ่ะ มีอยู่แล้วดิฉันมี
ใช่อยากจะกลับมาผิวดีนะคะมาดูดีแบบนี้เนี่ยเตรียมตัวจดนะคะ 02 017 7888 คุณอ๋อมคะ
ค่ะ
02 017 7888 เก่งมากนักเรียน
0177888 <laughs>
นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะได้เซตตามนี้นะคะจะมีครีม 2กันแดด 1
วิเหรอ อ่ะ อันนี้ขาดไม่ได้เลยแล้วอะไรอีก
ใช่ กันแดดดีมากพี่อ๋อม
โอ้ยไม่ได้เลยต้องใช้
ครีม 2 กันแดด1 พกพาอีก3หมดนี่นะเพียงแค่
โห
1,990 เตรียมตัว
เฮ้ย
02 017 7888 เบอร์นี้เลยจะได้โปรดีขนาดนี้นะคะแล้วก็
7888 อืม
Line แอดอลิเซ่ค่ะ Line แอดจะเร็วกว่านะ Line แอดได้เลย
อุ้ยนี่คุณสวยมากเลยดูดิ
ก็อันนี้แหละหลังจากที่โมมาแล้วแต่โมด้วยอลิเซ่นะคะ
โอ้ นี่ใช้มาตลอดเลยใช่ไหม
ใช้มาตลอดจะบอกว่าตอนนี้ขึ้นกระปุกที่17แล้ว
โอ้ โห
หนูรู้ว่าพี่อ๋อมยังไม่ถึงเดี๋ยวพี่อ๋อมใช้เพราะแค่นี้ก็หน้าดีขึ้นแล้วเดี๋ยวใช้ไปเรื่อยๆจนถึงกระปุกอันนั้นเริ่มต้น
ยังไม่ถึง โอ้ ฉันเคยเจอเธอแล้วคุณตุ๊ก
ฉันรู้ว่าเธอเคยเจอแล้วเธอก็ดุฉันด้วยว่าฉันปล่อยให้หน้าเป็นแบบนี้
หน้าเธอพังอ่ะ
ปัญหาผิวที่เห็นในนั้นพังๆแบบนั้นนะคะก็คือมีหน้าแห้ง
โอ้ อ่ะ
หน้าสาก
โอ้
ริ้วรอย
ค่ะ
สีผิวไม่สม่ำเสมอนี่ฉันประจานตัวเองทำไมจุดด่างดำต่างๆแล้วหน้าเป็นปื้นๆรูขุมขนกว้าง
และ <laughs> เหมือนฝ้าเลยเนาะอืม
ผิวไม่กระชับไม่กระชับเฉพาะผิวนะคะตรงนั้นกระชับนะคะห้อยคล้อยคือพี่อ๋อมเวลาหน้ามันย้อยตรงเนี้ยมันจะดูก็ดูแก่เนาะ
อืม โอ้ <laughs> โอ้ ขอโทษคือแก่มากในรูปนั้นน่ะจริงๆคุณ <laughs> แต่ตอนนี้แบบเด็กมากเลย
มันจะ โควิดก็ห้ามตีกัน ตอนนี้ดีแล้วจนมาเจออาลิเซ่อันนี้พูดจริงๆเราเลิกตลกกันได้แล้วคืออาลิเซ่เนี่ยนะคะ
ค่ะ อืม <laughs>
มาเจออาลิเซ่ซึ่งเป็นครีมน้ำมันม้าที่ตุ๊กชอบแล้วตุ๊กก็รู้คือเราสองคนเนี่ยเหมือนจะรักสวยรักงามนะแต่เป็นครีม
เออ ใช่
all in one เหมาะกับผู้หญิง
อ่ะ
hyper แบบเรา
ถูก
ผลิตจากเกาหลี
นี่ไงคุณตุ๊กใช้
แต่พัฒนามาเพื่อผิวของคนไทยโดยเฉพาะคุณอ๋อมก็คือเป็นได้ทั้ง day cream
โอ้
night cream sleeping mask นักเรียนเก่งมากใช่ชอบแล้วคือมาร์กหนาหน่อยแล้วไม่ต้องเว้นรอบดวงตาทารอบดวงตาได้เลย
night cream อันนี้ชอบเนอะ โอ้ ได้หมดเลย
ใช่กระปุกเดียวนะคะเราจะไม่ยุ่งยากแบบนี้เลยนี่
โอ้ เข้มข้นมากเลยอ่ะ
ข้นแบบนี้สกาวใจ นะคะเขารวมสารสกัดในเนี้ยมากกว่า22ชนิดสกาวใจเด่น้จะทาให้ดูนี่ปืด
โอ เธอทาให้สกาวด้วย
อุ้ยสกาว thank you นี่ให้สกาวเยอะเลยนะให้เยอะกว่านี่คุณผู้ชม
สกาวชอบ เธอ
ยืดสกาวยืดสิโอ้โห
ยืดโห
รวมสารสกัดกว่า 22 ชนิด แต่ตัวเด่นๆที่จะไม่พูดไม่ได้นะคะคือ
เธอ อืม
1 น้ำมันม้า 2 เมือกหอยทาก 3 กิก้าไว้
ค่ะ นี่ โห
น้ำมันม้าเนี่ยชื่อว่าน้ำมันนะสกาวแต่ไม่มันเลยคุณผู้ชมคอยดูนะเนี่ยดูการทาของสกาวใช่เขาเข้มข้นซึมเร็วแต่ไม่มันเลยเขาสกัดจากไขมันดี
ค่ะ ซึมเลยเนาะ อืม โอ้ ไม่มันไม่มันนี่ อ๋อ
ที่อยู่ในน้ำนมม้านะคะและม้าเนี่ยสายพันธุ์ดีจริงๆสกาวและนอกจากนี้นะคะมีคอลลาเจนมีอิลาสติน
อันนี้ดีดีดี อืม ค่ะ
มีส่วนช่วยในการบำรุงผิวให้แลดูนุ่มชุ่มชื้นนะคะ
ไม่มันเลยเนาะอืม ชุ่มชื้นจริงอ่ะ
ริ้วรอยต่างๆจะแลดูจางลงผิวจะแลดูเรียบเนียน
ค่ะ จริง
จะเต่งตึงฉ่ำน้ำแบบนี้นะคะนี่ให้ดูมือเลยค่ะ
อืม เทียบเทียบดีเทียบ
นี่
เทียบ
เนี่ยสกาวเก่งมากเลยอะ
เทียบเลยเทียบเลย
สกาวไม่เชื่อเห็นไหม
เธอต้องถ่ายข้างนะเพราะว่าข้างนั้นเลิศแล้วนะ
นี่ข้างนี้นะข้างนี้มือนี้เก็บนะทีนี้จุดด่างดำต่างๆจะแลดูจางลงสกาวผิวก็จะแลดูสีผิวสม่ำเสมอขึ้น
เออ อ่ะ เก็บ <laughs> แต่ต้องทา อืม
ผิวที่หมองคล้ำก็เลยจะแลดูสว่างกระจ่างใสขึ้นหน้าฉันเลยเป็นแบบนี้ไงเรียบเนียนเต่งตึงอ่อนเยาว์ฟูอิ่มน้ำแล้วก็คือจะดูขาวขึ้นดูสว่างขึ้นนะคะทีนี้เขาได้รับรางวัล
อืม เนียน อืม เด็กมาก โอ้
Ecocert ด้วยว่าสารทั้งหมดเป็นสารธรรมชาติ
อืม จริง
ค่ะคนถามว่าเวลาใช้อลิเซ่เนี่ยปัญหาผิวต่างๆที่บอกเมื่อกี้ลดลง
อืม
แล้วได้หน้าเป็นยังไงนะคะหน้าจะดูสว่างกระจ่างใสขึ้น
ก็เนี่ยดูดิวิเนี่ยอืม
ใช่ริ้วรอยต่างๆฝ้ากระแลดูจางลงที่สำคัญนะคะ
ค่ะ เออ
ผิวแพ้ง่ายแบบดิฉัน
<laughs>
ใช้ได้แล้วคือตุ้มไม่แพ้ตัวนี้พี่กาวก็รู้ว่าตุ้มคนใช้อะไรไม่ได้เลย
คนนี้แบบใช้อะไรไม่ได้จริงๆคุณผู้ชมจริงแพ้ตลอด
เป็นเจ้าแม่แพ้ เป็นเจ้าแม่แพ้ทีนี้จะบอกว่าผิวหน้าเนี่ยดีขึ้นได้ขนาดนี้นะคะแต่ว่าไม่มีสารอันตรายอะไรเลยสกาวไม่มีปรอทไฮโดรควิโนนพาราเบนแล้วก็ใช้ได้ทั้งหญิง
อืม ค่ะ อืม ชอบ อืม
ทั้งชายดิฉันใช้พ่อดิฉันใช้ใช้ได้ทุกวัยแพลใช้แล้วนะแพลใช้แล้วเพราะโตแล้ว
เออ อุ๊ย เออดี
ทุกคนก็คือใช้นี้เพราะฉะนั้นเนี่ย6 ชิ้นนี้
โปรโมชั่นเอาเลิศๆอืม
หมดนี่ 1,990 พูดตั้งเยอะสกาวไม่สนใจสกาวจะเอาแต่โปรโมชั่น
เอาโปรเอาโปรเพราะโปรเลิศ
หมดนี้นะคะ6 ชิ้นเพียงแค่
อืม
1,990 โทรมาเลยที่เบอร์ 020177888
ค่ะ มีไลน์ด้วยเนาะอืม
020177888 Line @อลิเซ่สกาวชอบส่งไลน์
อ่า ถ่ายรูปหน้าจอแบบนี้แคปไว้เลยเออ
สแกน QR ตรงนั้นก็ได้เลยค่ะเพราะว่าจะบอกว่านอกจากบำรุงแล้วเนี่ยนะสกาวเราแก้ไขปัญหาผิวไปแล้ว
ค่ะ โอ้
อย่าให้ปัญหาใหม่มาเราต้องปกป้องด้วยกันแดดตัวนี้
ค่ะ โอ้ย
กันแดดตัวนี้อยากให้ใช้มากๆกันแดดของอลิเซ่ดีมากนะคะมี
เลิศใช้อยู่เลยอันเนี้ยอืม
SPF 50บวก PA 4บวก
จ้ะ โอ้
9กันแดดของอลิเซ่เนี่ยพิเศษกว่าตัวอื่นตรงที่เขาปกป้องกันแดด
อ่ะ อืม
แล้วยังบำรุงแก้ปัญหาเก่าไปอีกด้วย
เออเลิศเนาะ
นะคะเขาก็ป้องกันทั้ง UVA UVB แสงสีฟ้า PM
อืม UVB อืม อ่า
2.5 แล้วก็เขามีนวัตกรรม Soft Focus คือเขาจะช่วยเบลอรูขุมขน
อุ้ย
อย่างตุ๊กที่สกาวชอบว่าไม่แต่งหน้า
เออ ใช่
ทาครีมอลิเซ่ทากันแดดแล้วผิวจะดีจึดเลยค่ะ
โอ้เลิศมาก
เอางี้ดีกว่าวันนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วมาเจอเพื่อนสาวเราต้องรับ
ๆทำไมทำไม ทำไมยังไง
นอกจากโปรดีๆแบบนี้แค่ 1,990 แล้วเอามาแจก
มีอะไรอีกเหรอเอ้ย
เอากันแดดมาแจก แจกนะคะเข้าทาง
เฮ้ย
LINE แอดเท่านั้นนะ LINE แอด
อ่ะ
@ALESE เรามีคำถามน่ารักน่ารักให้ตอบกรุบกริบนะคะ และเอาไปเลยกันแดดตัวใหญ่ตัวจริงตัวนี้เลยนะ
กี่รางวัล
30 ไปเลย
ว้ายคุณตุ๊ก
เธออย่ามาคิดว่าเธอรวยคนเดียวฉันจะแจกเลย
โอ๊ย
30 รางวัลเอาไปเลยนะคะ แต่ว่าเข้าไปใน LINE แอด @ALESE
เธอ ไม่ปรึกษาเจ้าของเลยอ่ะเลิศ
ใช่แต่ถ้าเราไปเดินเล่นช้อปปิ้งตามห้างนะคะ ไปซื้อก็ได้ที่วัตสัน
ยังไง อ๋อมี
วัตสันซื้อได้ แต่ซื้อที่นี่ตอนนี้เวลานี้รายการสกาวถูกที่สุด
ใช่
6 ชิ้นหมดนี่เพียงแค่ 1,990 โทรเลยค่ะที่เบอร์
ค่ะ
02 017 7888 อีกครั้งหนึ่ง
020177888
02 017 8 LINE แอด
020177888 อาลิเซ่
ALESE ค่ะ ก็คือจะบอกว่ามีมาให้ลองแล้วนะคะครีมแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ผิวหน้าคุณได้ลองแบบนี้จะน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆ
ใช่
กล้าการันตีแพนเค้กก็ยังใช้เลย
โอ้
แล้วแพนเค้กใช้จริง
แพนเค้กใช้หน้าใสมาก
ใช้จริงใช่แล้วก็พี่ฝนธนสุนทรนะคะ
พี่ฝน
เจ้าหญิงแห่งวงการลูกทุ่งของเรา 6 ชิ้นหมดหนี้เพียงแค่ 1,990 บาทนะคะ โทรเลยนะคะที่เบอร์
020177888
020177888 อีกครั้งหนึ่ง
020178888
2017788 LINE แอด ALESE ค่ะ
@อลิเซ่ไม่จะบอกว่า
เราได้กลับมาดูโอกันอีกครั้ง
เลิศแต่ว่าจริงๆแล้วคุณผู้ชมต้องใช้อย่างต่อเนื่องนะคะไม่ใช่บอกว่าจะใช้หยุดๆนะแล้วก็ผลลัพธ์มันขึ้นอยู่แต่ละบุคคล
เนี่ยดีมาก ใช่ แต่ละบุคคลจริงๆ
แต่ยังไงก็ต้องโทรมาวันนี้เพราะว่าโปรเลิศมากๆวันนี้
ใช่ค่ะ 020177888 ขอสักอีกครั้งนะคะ
0177888 020177888
หมดนี่1,990 จริงๆ LINE แอด ALESE
ถูก ขอบคุณนะเพื่อน
เนี่ยดูสิ ผิวผ่องเลยฝั่งนี้
จริงงั้นเจอกันพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวคืนนี้ไปใช้ก่อนสวัสดีค่ะ
<laughs>
02